วิธี ตำแบบบ้านๆนะพี่น้องเด้อใส่ซ้อนขูด หนึ่งหน่วยพี่น้องนี่ เดี๋ยว สวัสดีครับพี่น้องท้าวข่อล่อ ตำบักแตงไทยพี่น้องบักแตงไทยแตงกิ่ง นี่ ใส่ปลาแดกตอนพี่น้อง
กลับไหมน้องลา
ใส่ถึงใน
คือว่า
ตำใส่หยังที่
คักหลาย
ตำใส่ครก
มื้อนั้น
ตำใส่เปลือก
ที่เจ้า
บักคำป้อมพี่น้อง
ทิ้งอ้ายปล่อยให้เจ้าไป
แล้วก็ใส่บักซีดาหน่อยแบบแซ่บ สูตรโบราณพี่น้อง
ห่วงปานของตา
ขูดเอา
นอนกินน้ำตา
เพิ่มเพิ่มไปทางสุกกินผักกระแยงพี่น้อง
เบิดแห้งย่างต่อ
ข้าวสวยมื้อนี้ข้าวสวย
นั่งคุกเข่าขอโทษ
อ่ะบ่ว่าหลายเลยพี่น้อง
เจ้าจำได้บ่
หยัด สดเชื่อก่อนพี่น้องซีมเท่ากัน บวงใหญ่ๆเท่ากันอืม
อ้ายกำลังสิฟื้น สะอื้น
อ่า
อาย เจ้าว่าสิขอคืนดี
อืม เผ็ด
ง่ายๆจังซี้ สันบ่คน
นี่แหละ คึมฟ้าคึมฝนก็กินแบบนี้พี่น้อง
ก้มขึ้นเทิงฟ้า
หายห่วง
ระวังหดหน้าแน่เด้อนางลา
นี่ ก่อนเขาเนี่ยเขาจำคุยเท่ากัน
สิกลับคืนมา เริ่มต้นใหม่ เว้าบ่อายกลืนน้ำลายเจ้าของ
อืม
แม่นเดิมคือทอง ก็บ่พอเก็บเอามาใส่ แม่นอดีตเคยฮักส่ำใด บ่งใดหัวใจกลัดน้อง
บวงใหญ่เต็มปาก
ปิดไว้ศาลา
อืม
กอกน้ำตาที่มันเจอน้อง
อีกประแดกด้วยน้อง อ่ะ
เหลื่อมภาพภาพตัวคือดังทอง กะสิบ่มองให้เสียสา
ติดประแดกเลยนี่
ย ตา
ตุยตุยตุย
กลับไปสาน้องลา คันว่าให้เกียรติกันอยู่
อืม
อ้ายขอปิดป้องประตู ให้เจ้าอยู่ย่านเสียน้ำตา เจ้ามาทางใด เชิญกลับไป มองเก่าที่มาสิขอบอกเอาบุญก่อนลา ว่าของเก่า บ่เอามา
แน่ แม่น้อง ทางไกลออกมาแล้ว อืม ตุกเหียปาก
แม่นเหลื่อมคือทอง
อืม
ก็บ่ขอเก็บเอามาใส่ แม่นอดีตเคยฮักส่ำใด
ปลาแดกพี่น้อง
บ่งได้
อืม
หัวใจกลับน้อง
จำน้ำ
ปิดไว้ศาลา กอกน้ำตาที่มันเจิงนอง เหลื่อมภาพภาพตัวคือดังทอง ก็สิบ่มองให้เสียสายตา กลับไปสาน้องลา คันว่าให้เกียรติกันอยู่ อ้ายขอปิดป้องประตู ให้เจ้าอยู่ย่านเสียน้ำตา เจ้ามาทางใด เชิญกลับไป หม้องเก่าที่มา สิขอบอกเอาบุญก่อนลา ว่าของเก่า
คุยขวยในบักแตง
อาย
คุยขวยในบักแตงเนาะ อืม บ้านชื่อว่าเผ็ด เติบมือได้พี่น้อง ปลาแดก อืม
กลับมายังน้องลา คือว่าเขาดีคักหลาย มื้อนั้นที่เจ้าทิ่มอ้าย ปล่อยให้จ้อยตายจำได้แม่นบ่ ห่วงปานผีบ้า
เกินนี้บ่มีพี่น้อง
นอนกินน้ำตาเบิดแฮงย่างต่อ นั่งกอดเข่าคอตกต่อซอเจ้าจำได้บ่ ว่าเป็นย้อนไผ อ้ายกำลังสิฟื้น สะอื้นมาโดนหลายปี เจ้าว่าสิขอคืนดี
อยากทำกันนะ
ง่ายๆจังซี้ฉันบ่คนไทย
เฮ้ย
ทมขึ้นเทิงฟ้าระวังหดหาย
เขาอีกคำกันนะพี่น้อง
แน่เด้อน้ำลายสิกลับคืนมา
นี่
เริ่มต้นใหม่ เว้าบ่อายเกินน้ำลายเจ้าของ แม่นเรื่องคือทอง ก็ บ่ขอเก็บเอามาใส่ แม่นอดีตเคยฮักส่ำใด บ่งใดหัวใจกลัดน้อง ปิดไว้ศาลา ก๊อกน้ำตาที่มันเจิงนอง เหลื่อมภาพภาพตัวคือดังทอง กะสิบ่มองให้เสียสาย
อืม
ตา กลับไปสาน้องลา คันว่าให้เกียรติกันอยู่ อ้ายขอปิดป้องประตู ให้เจ้าอยู่ย่านเสียน้ำตา เจ้ามาทางใด เชิญกลับไป มองเก่าที่มา สิขอบอกเอาบุญก่อนลา ว่าของเก่าบ่เอามา แม่นเหลื่อมคือทอง ก็บ่ขอเก็บเอามาใส่ แม่นอดีตเคยฮักส่ำใด
อืม ไหนพี่น้อง
บ่งใดหัวใจกลัดน้อง ปิดไว้ศาลา ก๊อกน้ำตา
อืม
ที่มันเจิงนอง เหลื่อมผ้าผ้าตัวคือดังทอง กะสิบ่มองให้เสียสายตา กลับไปสาน้องลา คันว่าให้เกียรติกันอยู่ อ้ายขอปิดป้องประตู ให้เจ้าอยู่ย่านเสียน้ำตา เจ้ามาทางใด
อื
เชิญกลับไป
ม
มองเก่าที่มา สิขอบอกเอาบุญก่อนลา ว่าของเก่า บ่เอามากิน
มึงหน้าบ้านพี่น้อง เฮ้ย เอาพี่น้อง ขอบคุณกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ไปไปเบิ่งวิธีตับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ ตำบักแตงให้พี่น้องไป วิธี ตำแบบบ้านๆนะพี่น้องเด้อใส่ซ้อนขูดพี่น้องนี่ โอ้ อืม นี่ กำลังค้นก็ติวมีไผ่ ขูด หนึ่งหน่วยพี่น้องนี่ เดี๋ยวไปตำซั่วบาน เครื่องปรุงบ่มีหยังหลายพี่น้อง แตงขูดมาแล้วหัน นี่ เปลือกไม้พี่น้องเปลือกบักคำป้อม นี่ บักสีดาน้อยนี่ฟาดพี่น้องนี่ บักพริกบักนาว นะ ตำซั่วบักแตงให้บักแตงจริง นี่ใส่ พริกแห้งไว้ ดอกพี่น้อง เขาก็ซอยแล้วนี่เปลือกไม้ ตำ แรกๆพี่น้อง เปลือกไม้แหลกแล้วพี่น้อง ใส่บักซีดาน้อยลงไปนี่ ทีละหน่วยทีละหน่วย
ง่ายๆจังซี่ สันบ่คน ทมขึ้นทั้ง
ตำบักซีดาแหลกแล้วพี่น้อง ใส่พริกสดลงไปอีกตามใจมัก ว่านั่นก็กำหนึ่งแล้วอันนี้ก่อน
เริ่มต้นใหม่
แดกจึงครึ่งพี่น้องปรุงบานปรุง ผงชู ปลา ปลาร้า ปลาต้มพี่น้อง นี่สิ่งที่ขาดบ่ได้พี่น้อง ในปุกในปุกปลาแดกตอนพี่น้อง นี่ เห็นบ่ ขาดบ่ได้เด้นี่ปลาร้าตอนใส่ตัวลงไป สมเพิ่มความสมหน่อยพี่น้อง มะนาว บักนาวอย่าตามใจมักเลยพี่น้องเด้อมักสมใส่สม
กลับไปสาน้องลา
มะนาวลงไปแล้วกันยั่วแล้วกันพี่น้อง เครื่องปรุงครบแล้วยั่วยั่วยั่ว ที่นี่ ใส่อาหารหลักครับนี่ สัวพี่น้อง ว่ามันต่ำได้นี่สัว นี่
ว่าของเก่า บ่เอาม
ที่นี่พี่น้อง วิธีสัว นี่ ค่อยๆสัวพี่น้อง เอาบักแตงเนี่ยมันบักแตง เพิ่มไปทางสุกพี่น้อง นี่เขาเอิ้นสัว สัวบักแตงให้พี่น้องนี่ นี่ อืม ใส่เบิด ทุกอย่างพี่น้องที่นี่ก็ ซีมตัวตัวแล้ว
แม่นลงคือทองก็บ่ขอเก็บเอามาใส่
นี่ อืม
แม่นอดีตเคยฮักส่ำใด บ่งได้
สุดเท่านั้นพี่น้อง
หัวใจกลัดน้อง
อืม
ปิดไว้ศาลา
รสชาติ
กอกน้ำตาที่มันเจิงนอง
ขวมบุ้ม
เหลื่อมผ้าผ้าตัวคือดังทอง
นี่
ก็สิบ่มองให้เสียสาย
ซัวหมักแดงพี่น้อง
ตา
อืม
กล
ซัวหมักัแดงพี่น้องนี่
บไปสาน้อง
เบิ่งเต็มถาด
ลา คันว่าให้เกียรติกันอยู่
กิน
อ้ายขอปิดป้องประ